เวยซาอี้ฆ่าหลินตู้ฉันต้องการสอบปากคำเขาเอง สอบปากคำอะไร เพียงฆ่าเขาอย่างนั้นเอง เออเออ เฮ้ย มา เชิญโม่ฉันจะให้โอกาสคุณ เขาฆ่าหลินตู้คุณไม่ต้องการล้างแค้นเหรอ และล้างแค้น มันไม่ง่ายเลยจะยิงปืนขึ้นไปบนพลังของลุงจิ๋วและเหวยซาอี้มันจบลงแล้วแบบนี้เลยเหรอ เหวยซาอี้ถูกส่งโดย Genesis Society เอ่อถ้าเขาถูกนำตัวไปแบบนี้ฉันจะอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไร หรอ ทำไมจู่ๆพวกคุณถึงมาที่นี่ในคืนนี้ เป็นไปได้ไหมว่าลุงจิ๋วไม่ได้ส่งคนมาบอกให้เรามาที่นี่ คุณบอกว่าเพื่อเฉลิมฉลองการเป็นเจ้านายคนใหม่ของตระกูลหลิน คุณต้องการจัดงานเลี้ยงเพื่อขอบคุณครอบครัวหลินทั้งหมด เฮ้ยเรื่องไร้สาระฉันส่งคนไปแจ้งให้คุณทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนไหนกันนะ ลินตู้วันจากไปอย่างกระทันหันร่างกายเขาไม่เย็นชามีอะไรให้มีความสุข เวละ ไอ้พวกนี้ไม่ไว้ใจฉันเลย เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย หรือว่าคนที่ถูกขังเหล่านี้พูดอะไรที่ไม่ควรพูดหมายความว่า ใครกันแน่ที่ได้สั่งให้คุณมาที่นี่ ฉันเอง เฮ้ยคุณ หลินตู้ หลินตู้คุณ ลุงจิว เกมจบลงแล้ว หลินตู้นาย แกล้งตายอะ ฉันโจซึงหาคนไปย้ายของสะสมของผู้เฒ่าทั้งหมดกลับไป เขาไม่ต้องการพวกมันอยู่แล้ว ครับ อ่ะ เออ ฉันจะดูว่ามีอะไรสนุกสนุกด้วยหรือไม่ มีเสียงดังดูเหมือนรอยหักกระดูกบริเวณต้นเท้า เธอทำอะไรปล้นเหรอใครแกกล้าย้ายของของฉันกันเฮ้ย หยุดนะ หยุดกังวลเกี่ยวกับสมบัติของคุณดูแลตัวเองก่อนเถอะ คุณต้องการทำอะไร คุณคิดยังไงนะผู้อาวุโสจิว อ้าคุณทำอะไรอยู่ ลุงจิวไวน์ของคุณหอมจริงๆ ไม่น่าแปลกใจที่เหวยซาอี้เต็มใจจะเดินทางหลายไมล์ข้ามมหาสมุทรเพียงเพื่อแอบมาที่นี่ ทั้งหมดนี้เพื่อลิ้มรสไวน์จากคฤหาสน์ของคุณ ตู้แกล้งตายจริงเหรออย่างน้อยคุณควรให้เหตุผลแก่เรา ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษ แค่จู่ๆก็มีอาการคันที่จะลงมือทำ มาดาม หยุดดื่ม กลับบ้านกันเถอะ